สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปการนำเสนอเทคนิคพื้นฐานของการระบายสีน้ำนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็ได้นำเสนอเทคนิคการระบายสีน้ำแบบเรียบนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีเทคนิคการระบายแบบเปียกบนเปียกนะครับ การระบายแบบแห้งบนเปียกนะครับ เปียกบนแห้งแล้วก็แห้งบนแห้งนะครับ รวมด้วยกัน4เทคนิคนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็จะเริ่มเทคนิคเปียกบนเปียกนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเตรียมสีนะครับ ด้วยการผสมสีกับน้ำเปล่านะครับ โอเคนะครับ เตรียมสีตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก่อนที่จะสาธิตนะครับ โดยเฉพาะผู้เริ่มต้นนะครับ อาจจะยังไม่เข้าใจ เราลองมาดูเอฟเฟกต์นะครับ ปริมาณน้ำที่มีความแตกต่างกันกับสีนะครับ ว่าผลของมันจะเป็นยังไงนะครับ เทคนิคเปียกบนเปียกนี้นะครับ ก็ เราจะทำให้กระดาษเปียกนะครับทำให้กระดาษเปียกก่อน แล้วก็ตามด้วยสีที่มีความชุ่มนะครับ ความเปียกประมาณนี้นะครับ ในขณะที่พูดไปเนี่ยก็จะเริ่มหมาดแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาทดลองนะครับ ลงสีน้ำกับความเปียกในระดับแบบเปียกหมาดนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็จะสังเกตว่าเมื่อเราลงสีน้ำไปแล้วเนี่ย มันก็จะกระจายตัวนะครับ ยิ่งถ้ามี ปริมาณน้ำมากเท่าไหร่ สีก็จะกระจายตัวมากเท่านั้นนะครับ คราวนี้บริเวณที่แห้งไปแล้วเนี่ยนะครับ หรือบริเวณที่หมาดเนี่ยนะครับ สังเกตว่าขอบมันก็จะคม เพราะว่ากระดาษเริ่มแห้งไปแล้วนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ที่เราต้องการในเทคนิคเปียกบนเปียกเนี่ยก็คือการกระจายตัวของน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นการลงน้ำลงในกระดาษต้องเช็คดูว่ากระดาษของเราเนี่ยแห้งไปหรือยังนะครับ ซึ่งถ้ากระดาษแห้งไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่เป็นเปียกบนเปียกแล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็นเปียกบนแห้งแล้วนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ทั้ง2เทคนิคนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่ากระดาษ100 ปอนด์เนี่ยค่อนข้างจะแห้งเร็วนะครับ ทีนี้ในการใช้เทคนิคเปียกบนเปียกเนี่ย เราอาจจะใส่น้ำปริมาณที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเรามาทดลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ใส่น้ำค่อนข้างจะเปียกโชกนะครับ เรามาดูเอฟเฟกต์หรือผลที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ น้ำค่อนข้างจะเจิ่งนองพอสมควรนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าเราเอียงกระดานน้ำก็จะไหลลงมาตามทิศทางของการเอียงกระดานนะครับ ระบายน้ำมาเป็นหน้าๆเนี่ยนะครับ ช่วงบนเนี่ยอาจจะเริ่มแห้งแล้ว เราก็อาจจะย้อนกลับไประบาย ซ้ำใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ เราลองมาดูเอฟเฟกต์นะครับว่ามันจะเป็นยังไง สังเกตว่าน้ำมันก็จะไหลตามทิศทางของ การเอียงกระดานนะครับ แล้วก็การไหลของน้ำที่เปียกโชกนี้นะครับบางส่วนที่หมาดแล้วสีก็จะอยู่กับที่นะครับบางส่วนที่เปียกโชกอยู่บางส่วนที่ไหลสีน้ำก็จะไหลตามกับน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ในกรณีที่เราลงน้ำแบบเปียกโชกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกระดาษ300 กรัมที่มีส่วนผสมของ cotton เนี่ยก็จะแห้งช้านะครับซึ่งก็เป็นผลดีโดยเฉพาะเทคนิคเปียกบนเปียกนี้นะครับกระดาษที่แห้งช้าเราก็สามารถจะจัดการได้ดีกว่ากระดาษที่แห้งเร็วนะครับซึ่งกระดาษที่มีส่วนผสมของ cotton เนี่ยนะครับเราก็จะสามารถ control ได้ง่ายกว่ากระดาษ100 ปอนด์ แต่ถ้าเรายังคงต้องใช้กระดาษ100 ปอนด์อยู่เนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการวางแผนมีการดีไซน์ภาพที่จะเกิดให้สอดคล้องกับกระดาษที่เราใช้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของสีที่เจอกับน้ำในปริมาณที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นการทดลองให้ดูนะครับ คราวนี้เราก็จะมาสาธิตเราก็ต้องมาดีไซน์ภาพในส่วนที่เราจะระบายเทคนิคเปียกบนเปียกนี้นะครับว่าเราต้องการอยากจะให้มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับลักษณะที่เราจะดีไซน์เทคนิคเปียกบนเปียกที่จะสาธิตนะครับอยากให้เป็นบรรยากาศของท้องฟ้าแล้วก็มีการไหลของน้ำที่แบบดู smooth นะครับในกระดาษ100 ปอนด์นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะใช้น้ำที่มีความเปียกในระดับถึงขั้นเปียกโชกเลยนะครับ ลองมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ในส่วนนี้ที่เราลงในช่วงแรกแล้วมันอาจจะหมาดหรือเกือบแห้งไปแล้วนะครับเราก็อาจจะลงซ้ำนิดนึงนะครับ กระดาษ100 ปอนด์เนื่องจากมันแห้งเร็วเราก็ต้องมีการวางแผนนะครับลงสีด้วยความรวดเร็ว แล้วก็ใช้การเอียงของกระดานช่วยด้วยนะครับ แล้วก็แทรกสีเข้าไป สังเกตว่าสีก็จะไหลไปตามทิศทางของกระดานที่เราเอียงนะครับ คราวนี้ถ้าได้แบบนี้แล้วเนี่ยบางคนอาจจะย้อนกลับไปแต่งย้อนกลับไปเติมสีนะครับซึ่งถ้ามันหมาดหรือมันแห้งไปแล้วเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปแต่งมันก็อาจจะเป็นรอยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนแต่แรกนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคแบบเปียกบนเปียกนะครับในลักษณะน้ำที่มีความเปียกโชกแล้วก็ใช้การเอียงของกระดานช่วยให้น้ำพาสีไหลมาด้วยนะครับซึ่งบางคนอาจจะไม่ต้องเอียงกระดานเยอะนะครับสีก็อาจจะกระจายตัวแต่ก็อาจจะอยู่กับที่นะครับซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราจะดีไซน์ภาพให้ออกมายังไงนะครับคราวนี้ก็จะเป็นเทคนิคการระบายแบบแห้งบนเปียกนะครับ แห้งบนเปียกก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกับ เปียกบนเปียกนะครับก็คือเราก็ต้องลงน้ำเปล่าที่กระดาษก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยสีที่มีลักษณะที่ค่อนข้างข้นนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงนะครับอันดับแรกก็เหมือนกันกับเปียกบนเปียกนะครับก็คือลงน้ำเปล่าก่อน นี่ครับ สังเกตว่าการกระจายตัวหรือการไหลก็มีระดับหนึ่ง ก็จะอาจจะอยู่กับที่ อาจจะไม่ค่อยกระจายตัวมากนักนะครับ แต่ข้อดีก็คือสีที่ลงไปก็จะมีความสดใสกว่าเทคนิคเปียกบนเปียกนะครับมีความเข้มก็จะประมาณนี้นะครับ เอฟเฟกต์มันก็คือก็ยังจะมีความกระจายตัวตามปริมาณของน้ำนะครับอาจจะไม่กระจายตัวรวดเร็วเท่ากับเทคนิคเปียกบนเปียกนะครับแล้วก็สีที่ลงไปเนี่ยเนื่องจากเป็นสีที่ข้นก็จะมีความสดความเข้มที่มากกว่าเทคนิคเปียกบนเปียกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเทคนิคเปียกบนแห้งนะครับเปียกบนแห้งนี้ก็จะเป็นกระดาษที่แห้งนะครับไม่ได้ลงน้ำก่อนเหมือนเปียกบนเปียกแล้วก็แห้งบนเปียกนะครับตามด้วยสีที่มีความชุ่มระดับหนึ่งนะครับเรามาดูกันเลยครับ ยังคงต้องใช้เทคนิคการเลี้ยงน้ำนะครับให้น้ำขังอยู่บริเวณท้ายนะครับเพื่อที่จะรักษาความต่อเนื่องของสีนะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกับการระบายเรียบแบบหลายสีนะครับ เทคนิคสุดท้ายในวันนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคการระบายแบบแห้งบนแห้งนะครับแห้งบนแห้งก็คือกระดาษที่แห้งนะครับตามด้วยสีที่มีความข้นนะครับการระบายแบบแห้งบนแห้งนี้นะครับก็จะโชว์ลักษณะของพื้นผิวของกระดาษโดยเฉพาะถ้าเป็นกระดาษที่มีความหยาบก็จะแสดงพื้นผิวของกระดาษที่ชัดเจนนะครับ นี่ครับเราก็จะสังเกตว่าลักษณะของพื้นผิวนะครับก็จะถูกขับออกมาด้วยเทคนิคการระบายแบบแห้งบนแห้งนะครับเทคนิคพื้นฐานเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการระบายแบบเรียบการระบายแบบเปียกบนแห้งแห้งบนเปียกเปียกบนเปียกแห้งบนแห้งเนี่ยเราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ในงานสีน้ำของเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ